สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาศิลปะ ในรายวิชาทัศนศิลป์ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา จากที่ได้เรียนกับคุณครูมาถึงเรื่องพื้นฐานตั้งแต่เรื่องเส้น รูปร่างรูปทรงแล้ว พื้นผิวสีสันต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ความรู้พื้นฐานเหล่านี้มาสังเกตเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา โดยการเราจะต้องรู้จักสังเกตก่อนที่จะวาด รู้จักจุดเด่นของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก่อน เราจะเริ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแบบง่ายๆก่อนนะคะ เราไปเรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวเราก่อนนะคะ
สิ่งของรอบตัวเรา สิ่งของรอบตัวเรานะคะ สามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการร่างภาพหรือวาดภาพได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขวดน้ำ แก้วน้ำ แจกันดอกไม้ สมุด ดินสอ หรือแม้กระทั่งโต๊ะเก้าอี้ที่เราใช้นั่งกันค่ะ ซึ่งสิ่งของต่างๆเหล่านี้นะคะ อยู่ใกล้ตัวเราและอยู่รอบตัวเรานั่นเอง ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความน่าสนใจเพราะมีสี มีเส้น มีรูปร่างและรูปทรงที่แตกต่างกันค่ะ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูที่สิ่งของรอบตัวนักเรียนกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าข้างๆของนักเรียนนั้นมีอะไรอยู่บ้าง ให้นักเรียนยกตัวอย่างมาสามชนิด หรือสามอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้างๆของคุณครูเนี่ยมีกระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋านักศึกษา สมุด ดินสอต่างๆนานา เห็นไหมคะ แล้วนักเรียนนั้นยกตัวอย่างสิ่งของของนักเรียนมาสามชนิด เช่นเดียวกันกับคุณครูค่ะสำหรับการวาดภาพระบายสีนะคะ สิ่งของรอบตัวเราคืออะไรนั้น ก็คือการวาดภาพสิ่งของต่างๆ เช่น ผักผลไม้ ดอกไม้ เครื่องใช้สอย หุ่นปูนปลาสเตอร์เป็นต้นค่ะ หรืออาจจะเป็นตุ๊กตาที่เราวางไว้ข้างเตียง เสื้อผ้าที่เราชอบใส่ รวมไปถึงเตียงนอน อุปกรณ์ของเล่นต่างๆ สามารถนำมาวาดได้เลยนะคะ ส่วนตัวอย่างผลงานนะคะ มาดูตัวอย่าง ถ้าคุณครูเดินเข้าไปในครัวสิ่งของที่คุณครูเห็น เช่น ถ้าเป็นกล้วย คุณครูก็อาจจะวาดกล้วยลงไป แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อย่างเช่นตัวอย่างของผลงานนี้นะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้จินตนาการ เพราะว่าการร่างภาพนั้นไม่เหมือนจริงเสมอไป แต่ต้องให้เป็นสิ่งของรอบตัวนะคะ ต่อมาถ้าหากว่า ที่บ้านของครูไม่มีกล้วย แต่เป็นไอศกรีม คุณครูก็อาจจะร่างไอศกรีมลงไป เป็นสิ่งของรอบตัวของเราที่มีในบ้านของคุณครูนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมจินตนาการเข้าไปให้มันสวยงาม ส่วนตัวอย่างที่สามนะคะก็คือรูปแตงโม ซึ่งมีเส้นวงกลมใช่ไหมคะ มีสีที่แตกต่างกัน เราก็ร่างภาพออกมาเลย แล้วก็เป็นสิ่งของรอบตัวด้วยอีกเช่นกัน ร่างภาพเสร็จจินตนาการเสร็จก็ระบายสีให้สวยงาม
ค่ะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ซึ่งมันแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ใกล้กับสิ่งไหน และมองเห็นสิ่งไหน เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาฝึกการวาดภาพดินสอก่อน เพราะดินสอเนี่ยเป็นภาพที่วาดง่าย ไม่มีรายละเอียดมากนัก มีจุดเด่นชัดเจนนะคะ เราไปดูการวาดภาพขั้นตอนต่างๆ ในการวาดดินสอแบบง่ายๆ เราไปดูกันเลยค่ะ
ต่อมาเป็นขั้นตอนของการวาดดินสอค่ะ หนึ่ง วาดโครงร่างของดินสอ สอง วาดรายละเอียดดินสอเพิ่มเติมเข้าไป สาม ค่ะ ระบายสีภาพเพิ่มเติมให้สวยงาม แล้วก็เริ่มทำงานได้เลยโดยเห็นไหมคะ ตัวอย่างสมมติว่าคุณครูหยิบดินสอมา มีการร่างภาพขั้นตอนที่หนึ่งก็อธิบายไปว่าวาดโครงร่างของดินสอ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ เราเติมรายละเอียดลงไป แล้วอธิบายต่อไปว่า วาดรายละเอียดดินสอเพิ่มเติม ขั้นตอนที่สามค่ะ มีการลงมือระบายสีค่ะ เราใช้สีอะไรก็เขียนบอกว่าเราใช้สีอะไรระบาย เช่น ระบายสีภาพด้วยสีไม้ หากเป็นสีน้ำก็เขียนว่าสีน้ำค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนในการวาดภาพดินสอไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งทำตามขั้นตอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามแบบของที่คุณครูถ่ายให้ดูนะคะ แต่ถ้านักเรียนเห็นว่าวาดง่ายเกินไป เราอยากจะวาดในสิ่งที่เราอยากวาด หรือวาดในสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราตอนนั้นนะคะ ได้เลยค่ะ หรือวาดสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นรถยนต์ บ้าน รถจักรยาน โต๊ะเก้าอี้ แก้ว หรือหนังสือต่างๆที่อยู่ในบ้านของเราที่เราอยากจะวาดก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง อ่ะ เอาละค่ะ ภาระงานของคุณครูก็ให้วาดลักษณะนี้มาอย่างใดอย่างหนึ่งแค่หนึ่งชิ้นนะคะ หรือใครอยากจะวาดมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย ส่งคุณครูเย็นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ